หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยครบรอบปีที่ สี่สิบสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด จัดงานนิทรรศการวิชาการ สิบห้า ปี เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น สู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ทางการเมียนมาสั่งห้ามรถยนต์มือสองเข้าประเทศเป็นการชั่วคราว เพื่อการจัดระเบียบให้ถูกต้องตามขั้นตอนของด่านศุลกากรเสียก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดจัดงานนิทรรศการวิชาการ สิบห้า ปีเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด นายวสันต์ชำนาญจุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธี เปิดงานนิทรรศการวิชาการ สิบห้า ปี เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น สู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ สุวิทย์วงศ์บุญมาก อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เป็นผู้กล่าวต้อนรับ และนางจำนันสนอเมืองผู้อำนวยการสำนักงานมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยภายในงานมีการจัดกิจกรรมนิทรรศการวิชาการ อันประกอบด้วย การสัมมนาทางวิชาการ การอบรมและการสอบรับใบรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ การแข่งขันสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ประชาชนทั่วไป ครู อาจารย์และศิษย์เก่า ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจโดยได้มีการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นในวันที่ ยี่สิ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด เป็นสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งมีพันธกิจด้านการผลิตบัณฑิตการบริการ วิชาการ การวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาท้องถิ่น การบริการวิชาการเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม กอบกับมหาวิทยาลัยได้ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก มหาวิทยาลัยจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพันธกิจดังกล่าว ต่อการพัฒนาบัณฑิต นักเรียน นักศึกษา ศิษย์เก่า ตลอดจนผู้ที่สนใจต่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จึงมีการจัดนิทรรศการวิชาการนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้มีการเผยแพร่องค์ความรู้ทางวิชาการ ในการเตรียมความพร้อม และสร้างความตระหนักให้แก่ทุกภาคส่วน เพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ทางการเมียนมาสั่งห้ามรถยนต์มือสองเข้าประเทศเป็นการชั่วคราว เพื่อจัดระเบียบให้ถูกต้องตามขั้นตอนของด่านศุลกากรเสียก่อนค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดเหตุวุ่นวายบริเวณชายแดนบ้านท่าอาจ ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก หลังจากทางการเมียนมาได้สั่งห้ามรถยนต์มือสองถ่ายลำจากประเทศญี่ปุ่นเข้าประเทศ ส่งผลให้รถยนต์มือสองจำนวนมากตกค้างที่ฝั่งไทย สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวแทนจำหน่ายที่มีกว่า ยี่สิบ บริษัท ต่างเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะรถยนต์มือสองถ่ายลำ หากตกค้างฝั่งไทยเกินหนึ่งเดือน จะถูกจับและอาจถูกยึดในขณะรายงานข่าวพบว่ามีรถที่ตกค้างเกินกว่าหนึ่งเดือนจำนวนกว่า สามร้อย คัน กำลังถูกเจ้าหน้าที่ศุลกากรแม่สอดยึด ซึ่งบรรดาตัวแทนจำหน่ายกำลังทำหนังสือ ขอผ่อนผันจากศุลกากรแม่สอด เนื่องจากไม่สามารถส่งข้ามไปยังฝั่งเมียนมาได้ โดยผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายอูมินจอ ผู้อำนวยการเขตเศรษฐกิจพิเศษเมียวดี หรือเมียวดีเทรดโซน ที่ดูแลเรื่องนำเข้ารถด้วย ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าทางรัฐบาลเมียนมาสั่งระงับรถนำเข้ามือสองจากด้านจังหวัดตาก เพราะรถดังกล่าวไม่สามารถจดทะเบียนของขนส่งเมียนมาได้ เนื่องจากเป็นการนำเข้าไปใช้ในพื้นที่ชายแดน หรือในเขตที่อยู่ในการดูแลของรัฐกะเหรี่ยง ทำให้มีรถจำนวนมากตกค้างฝั่งเมียวดี การสั่งห้ามจะอยู่ในช่วงสั้นๆ เพราะหากมีการจัดระเบียบและวางกฎเกณฑ์เรื่องภาษีแล้ว จะให้มีการนำเข้าผ่านด่านชายแดน ทางด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยครบรอบปีที่ สี่สิบสอง ค่ะ
ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พลเอกยงยุทธพิมสาร เป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนาหน่วย ครบรอบปีที่ สี่สิบสอง พร้อมด้วย ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ร่วมให้เกียรติในงานนี้ด้วย โดยมีพันเอกอภิวัฒน์ สุธรรมวรโรจน์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยข้าราชการและลูกจ้างให้การต้อนรับ โดยในช่วงเช้าเป็นพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในหน่วย จากนั้นเป็นพิธีสงฆ์ โดยในช่วงบ่ายจะมีการจัดการแข่งขันกีฬาสมานฉันท์และกีฬาพื้นบ้าน ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ประเทศไทยตกอยู่ในภาวะอันตรายจากการคุกคามของคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรง ส่งผลกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของประเทศไทยเป็นอย่างมาก เมื่อ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้า คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติจัดตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นเพื่อดูแลภัยคุกคามของคอมมิวนิสต์ ขึ้นเป็นหน่วยแรก ซึ่งได้เรียกหน่วยงานว่ากองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรป.กลาง เพื่อดำเนินงานในมาตรการทางการป้องกันและปราบปรามผู้ทำลายความมั่นคงของชาติ โดยการจัดส่วนอำนวยการขึ้นเป็นเจ้าหน้าที่ประจำ ทำหน้าที่วางแผนประสานงานและอำนวยการ มีอำนาจหน้าที่เพียงเพื่อประสานกับส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ให้งานตามแผนและโครงการที่กำหนดดำเนินไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการรักษาความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดน จึงได้จัดตั้งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสามขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตามคำสั่งกรป.กลางที่ สามสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ บ้านหัวฝายหมู่สี่ ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยได้รับการบริจาคที่ดินจำนวน สามสิบสอง ไร่เศษ จาก สิบเอกมงคล ใหญ่แก้ว ผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวฝายหมู่สี่ ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ในสมัยนั้น ต่อมาบ้านหัวฝายได้แยกมาขึ้นการปกครองกับตำบลพระธาตุผาแดง และสิบเอกมงคลเป็นกำนันตำบลพระธาตุผาแดงลำดับที่สาม โดยใช้ชื่อนามหน่วยว่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบห้า ตก และปัจจุบันได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หรือนพคสามสิบสาม สนพสาม นทพ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา ตามแนวทางการดำเนินของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มีที่ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบ หมู่สอง บ้านหัวฝาย ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดออกทำการพ่นหมอกควันกำจัดยุงที่โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนค่ะ
ที่โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนสังกัดกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายกิจจาแตงรอดผู้อำนวยการสถานศึกษาได้แจ้งมายังเทศบาลนครแม่สอดเพื่อทำการฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงภายในบริเวณอาคารโรงเรียนท่อระบายน้ำทางเทศบาลนครแม่สอดโดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจึงสั่งการให้นางสุธีราบุญประมุขรักษาการผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจำนวนห้าคนและนำเครื่องพ่นหมอกควันกำจัดยุงจำนวนสี่เครื่องเริ่มพ่นหมอกควันที่อาคารเด็กอนุบาลแล้วจึงพ่นตามอาคารเด็กประถมจนถึงอาคารระดับชั้นมัธยมศึกษาตามด้วยสถานที่ต่างๆที่เป็นมุมอับและสถานที่ที่ยุงลายชอบอาศัยอยู่การออกทำการพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายในครั้งนี้เพื่อการป้องกันควบคุมไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกซึ่งถือได้ว่าเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญความรุนแรงของโรคนั้นสามารถทำให้นักเรียนที่ได้รับเชื้อเสียชีวิตได้ทางเทศบาลนครแม่สอดและโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้จึงทำการออกพ่นหมอกควันครอบคลุมในพื้นที่บริเวณโรงเรียนเพื่อเป็นการกำจัดยุงลายไม่ให้สามารถไปแพร่เชื้อหรือขยายพันธุ์ต่อไปได้อีกซึ่งเป็นวิธีการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกได้อีกทางหนึ่ง
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินจัดประชุมประจำเดือนมกราคมเดินหน้าส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกันจัดการประชุมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินประจำเดือนมกราคมให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินที่ทำการชุมชนสันต้นปินเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสุทินหมูถึงหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินพร้อมนางสมจิตดวงสุริยะประธานผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินได้นำสมาชิกผู้สูงอายุร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูง จากเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน จากนั้นได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ จากนั้นทางเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดนำออกกำลังกายในท่ากายบริหารสำหรับผู้สูงวัย ปิดท้ายด้วยการร่วมกันจับฉลากของขวัญ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ร่วมกันอีกด้วย
พ่อค้าแม่ค้าต่างเร่งเผาข้าวหลามเพื่อรับประเพณีเดือนสี่จี่ข้าวหลามค่ะ
ที่บ้านเลขที่ สิบทับสิบเจ็ด ถนนอินทรคีรี ชุมชนสันต้นปิน เขตเทศบาลนครแม่สอด นางจันแก้ววรรณาติ๊บอายุ หกสิบห้า ปี พร้อมครอบครัว ต่างเร่งนำกระบอกไม้ไผ่ที่จัดเตรียมใส่ข้าวเหนียวพร้อมน้ำกะทิ มาบรรจุเผาเป็นข้าวหลาม เพื่อจำหน่ายให้ผู้คนที่สนใจ และการจัดเตรียมงานเผาข้าวหลามประจำปี โดยในปีนี้มีผู้สนใจเข้ามาทำการสั่งจองเป็นจำนวนมากรวมกว่า หนึ่งพัน กระบอก วันเพ็ญเดือนสี่เหนือเดือนยี่ใต้ คือ เดือนมกราคม เป็นเดือนที่ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าว แล้วนำไปใส่ยุ้งฉาง ชาวล้านนาไทยนิยมทำบุญทำทาน ก่อนที่ตัวเองจะบริโภค เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่เทพยดา มีแม่โพสพเป็นต้น ให้ช่วยคุ้มครอง ดูแลข้าวเปลือกในยุ้งฉางของตน มิให้สิ่งอื่นใดมารบกวน ทำให้การกินข้าวเปลือกหมดเร็ว การทำบุญทำทานด้วยประเพณีเดือนสี่จี่ข้าวหลาม มีการทำดังนี้ การเตรียมข้าวจี่ในสมัยโบราณชาวล้านนาไทย นิยมการทำอาหารให้สุกด้วยการจี่ การเผา การปิ้ง การย่างเป็นส่วนมาก ไม่ใช่การทอดอย่างในปัจจุบัน ดังนั้น คนในสมัยโบราณจึงมีอายุยืน เพราะไม่มีไขมันอุดตันในเส้นเลือด
จังหวัดตาก คณะกรรมการตรวจประเมินผลการปฏิบัติงาน ผู้ที่ได้เสนอชื่อการประเมินผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านดอนเจดี ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก นายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระ พร้อมด้วย นายฉลองชัย อารามรุ่งโรจน์ ปลัดอาวุโสอำเภอพบพระ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในเขตพื้นที่ให้การต้อนรับ คณะกรรมการประเมิน โดยสืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทย ได้ให้ทุกจังหวัดพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้สมควรได้รับรางวัลยอดเยี่ยมประจำปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การแบ่งชั้นรางวัล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตร และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยจังหวัดตากได้พิจารณาคัดเลือกกำนันยอดเยี่ยมหนึ่งรางวัล ผู้ใหญ่บ้านหนึ่งรางวัล โดยคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก ได้รับการแต่งตั้งจากนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เพื่อให้ผลการพิจารณาเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม คณะกรรมการประกอบด้วย ส่วนราชการและผู้ทรงคุณวุฒิ โดยคณะกรรมการประเมินผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมอำเภอพบพระ ได้เสนอชื่อ ผู้ใหญ่วาริศราจันแก้ว ผู้ใหญ่บ้านดอนเจดี หมู่ที่เจ็ด ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เป็นตัวแทนผู้ใหญ่บ้านของอำเภอพบพระ จังหวัดตาก เป็นผู้รับการประเมินของอำเภอพบพระ การประเมินผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมจังหวัดตากประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ใหญ่วาริศราจันแก้ว ผู้ใหญ่บ้านดอนเจดี เป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่สองของหมู่บ้านดอนเจดี บ้านดอนเจดีมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ ไร่ เดิมเป็นหมู่บ้านชาวปากกะยอ ชื่อบ้านซอโอ ต่อมามีประชากรเพิ่มขึ้น รวมทั้งมีการย้ายถิ่นฐานของประชากร จากที่อื่นเข้ามาอาศัยอยู่เพิ่มมากขึ้น และได้ขอจัดตั้งหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ โดยแยกจากบ้านซอโอในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านดอนเจดี โดยมีนายเนิน สุขจิตเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก
บริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชน จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนในพื้นที่อำเภอแม่สอด ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทุนค่ะ
ที่สโมสรเหมืองผาแดง นายอาสาสารสิน ประธานกรรมการ บริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา แก่นักเรียนในพื้นที่อำเภอแม่สอด โดยมีนายยันยง กุณาคำ ปลัดอำเภอแม่สอด มิสเตอร์ฟรานซิส แวนเบลเลน กรรมการผู้จัดการบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชน นายอโนไทยไทยวรรณศรี ผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองและนายเทียนชัยสิงหการ ผู้อำนวยการเหมืองบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชน โดยในครั้งนี้ได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนดีเด่นผาแดงที่ได้รับทุนการศึกษา ห้าพัน บาท พร้อมใบประกาศเกียรติคุณซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง เด็กหญิงธิดานุชทิน้อย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านแม่เตาแพะ สอง นางสาวนันทนาขันแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ตาวกลางมิตรภาพที่ ยี่สิบหก สาม นางสาวเบญจมาศกมลกิติกานนท์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนแม่กุวิทยาคม สำหรับการมอบทุนการศึกษาในปีนี้มอบแก่เยาวชนที่เรียนดี มีความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งได้ทำการมอบทุนครั้งที่หนึ่งไป เมื่อเดือนพฤศจิกายนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทุนรวมมูลค่ากว่า สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และในวันนี้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ทุน รวมมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท โดยแบ่งออกเป็นระดับประถมศึกษาทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นทุนละ สองพัน บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทุนละ สามพัน บาท และระดับอุดมศึกษาทุนละ สี่พัน บาท บริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนได้คำนึงถึงความสำคัญของการช่วยเหลือและดูแลท้องถิ่นจังหวัดตาก มาตั้งแต่เริ่มดำเนินกิจการและตระหนักถึงภารกิจและความรับผิดชอบต่อชุมชนท้องถิ่น เห็นคุณค่าและความสำคัญของการศึกษาของเยาวชนในจังหวัดตาก ซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญลำดับแรกของบริษัท จึงได้เริ่มมีการมอบทุนการศึกษาตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และมอบเป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบัน ทั้งมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนการสอนเป็นมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งทำให้นักเรียนและเยาวชนในจังหวัดตาก ได้รับโอกาสด้านการศึกษาที่ดีขึ้น มาบัดนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเป็นปีสุดท้ายที่สำนักงานเหมืองแม่สอด จะสามารถมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนและเยาวชนในจังหวัดตาก สืบเนื่องจากบริษัทจะยุติการดำเนินกิจกรรมเหมืองแม่สอดภายในสิ้นปีนี้
วันนี้ก็เป็นวัน สุดท้าย ใน สามสิบสอง ปี ที่เราจะมอบทุนการศึกษา ให้แก่อำเภอแม่สอด ก็รู้สึกว่า มีความเสียดาย อย่างมากเช่นกันเพราะว่า เหมืองของเราจะหมดไป แล้วก็เป็นสิ่งที่ เราเองเนี่ยก็ไม่อยู่ในฐานะ ที่จะ ดูแล เรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณประโยชน์ที่เราให้มา เป็นเวลา สามสิบสอง ปี จำนวนเงินที่เราให้เนี่ย ถ้าเปิดจะดูทั้งที่ตาก ที่แม่สอดและที่ระยองเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วมัน ไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้าน การศึกษาเองเนี่ยก็ประมาณห้าสิบกว่าล้าน เราก็มีความภูมิใจครับที่มีส่วนร่วมทำให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการศึกษาเนี่ย เจริญก้าวหน้าขึ้น ในระดับหนึ่ง ก็เสียดายว่า แหล่งนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งมา เมื่อ หนึ่งเก้าสี่หก ว่าอยากจะให้ฟื้นฟูให้เป็นป่าให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อที่จะให้ คนของเหมืองเองมีงานทำ เพื่อที่จะให้จังหวัดตากเนี่ย เป็นมรดกตกทอดกับจังหวัดตากต่อไป ซึ่งเราเองก็ได้ดำเนินการทันทีที่รับสั่ง และบัดนี้เราได้ฟื้นฟู ป่าไปแล้วเนี่ยลง หญ้าแฝกไป ยี่สิบเอ็ด ล้านต้นแล้ว ไม้ยืนต้นอีกแสนกว่าต้น และนี่เป็นเริ่มต้น เราจะต้องมีงบประมาณ จัดให้เรียบร้อย ภายใน ห้าหก ปีข้างหน้าเนี่ย ขณะนี้ เหมืองเนี่ย จะได้รับการดูแลเป็นโครงการพระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีมูลนิธิชัยพัฒนาเข้ามาด้วย มีกปร.ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ ประสานงานโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาดูแลรับผิดชอบ และที่สำคัญที่คือกรมป่าไม้และจะมีส่วนร่วมด้วย ผมก็เป็นความหวังเป็นอย่างยิ่งว่า แหล่งนี้จะเป็นแหล่งที่ ท่องเที่ยวตามที่พระราชประสงค์ เป็นแหล่งที่ เราอยากจะสร้างพิพิธภัณฑ์ ของผาแดงให้ให้เกิดขึ้นใน จังหวัดนี้ด้วย ว่าการทำเหมืองเนี่ยเริ่มต้นยังไง และในที่สุดแล้วมันสิ้นสุดอย่างไร ไม่เป็นการทำลายป่าแต่การฟื้นฟูป่าให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมได้ด้วย ขณะเดียวกันในบ้านพักรับรองต่างๆที่เราจัดอยู่นี้ก็ได้ถวายให้สมเด็จพระเทพไปเรียบร้อยแล้วซึ่งจะเริ่มต้นในสิ้นปีหน้า จะมาเสด็จมาประทับที่นี่เมื่อไหร่ก็เสร็จแล้วแต่ที่จะทรงงานให้คุณเป็นคุณประโยชน์แก่แก่บ้านเมืองต่อไปเราก็มีความภูมิใจที่หนึ่ง ที่ที่เสด็จมาและทรงรับแล้วด้วย และขณะเดียวกันเนี่ยกปร.ก็จะมาดูแลกรมป่าไม้ก็จะมาดูแลต่อไปเพื่อไม่ให้เพื่อให้การฟื้นฟูเนี่ยเป็นสิ่งที่ยั่งยืน และเป็นมรดกตกทอดชาวชาวตากชาวแม่สอดต่อไปด้วยก็ขอขอบคุณมากครับ
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวกันได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ